ว่า ไม่มีสามคนของของ
อ๋ออันนี้พี่น้องเพิ่นบ่สามคนอ๋อ
จ้าพี่กับน้องคิงๆเลยค่ะ ค่ะ
เออ
โลด
อ่า
เจ้าแรกได้เด็กลูก
เออ
เอออันนี้น้องสาวเพิ่นอันนี้พ่อเพิ่นเห็นบ่นี่พ่อเพิ่นแม่เพิ่น
ใส่ อ๋อพ่อกับแม่
เออแล้วแล้วส่งมาให้น้องสาวเพิ่นส่งมาให้เลยไปเรียน
ส่งมาส่งรูปมาให้แม่นบ่
จ้านี่เพิ่นส่งลูกมาให้เลยค่ะ
ครับ
นี่อยู่
อืม
อืม
ก็ยังเก็บไว้เลยเนาะเก็บไว้
จ้าตอนนี้
ตลอดเลย
น้องสาวเพิ่นไปอยู่เรียนอยู่เมืองนอกแล้วก็ส่งมาให้นะ
อ๋อ
เออ
ก็คือส่งมาให้โดยตลอดเลย
จ้าจ้าเราอันนี้มาก
เลี้ยงเพิ่นจนฮอดอายุจักปีครับนี่
แต่ว่าเราสิได้เมียติ
โอ้เลี้ยงจนได้เมียพู้นบ่
เมียคนแรก คนได้เมียข่อยมาก่อน เออ
<laughs>
ข่อยพอดีอยู่บ้านมาก่อนเออนี่นี่นี่ร้านเพิ่น
อืม
เออลูกลูกป้าเพิ่น
ไสผู้ใดเป็นพี่เป็นน้องจั่งใด
เพิ่นนี่อนุทินที่เป็นพีนี่เป็นผู้ที่สองนี่ผู้ที่สาม
เป็นพี่ใหญ่ อ๋อผู้หญิงผู้ที่สาม
จ้า
อืม
เจ้าจะ
เออ <laughs> อ่าแล้วอ๋ออันนี้ในรูป
เออ
อันที่มาศรีสะเกษตอนนั้นเนาะ
จ้า
เออมาอยู่ เก็บหลายอันอยู่ดอกตั้งแต่เพิ่นได้น้อยก็มี
ครับ อ๋อ
ครัวเพิ่นเล็กน้อยหลายค่ะ
อืม
โอ้ยเรียกเรียกเรียก
ร้านเป็นค่อยคิดสภาพแรก
หนูหนูชื่อชื่อเล่นเพิ่นหนูหนู
หนูหนู หนูหนู
อืมชื่อเล่นเพิ่นก็หนูอย่างเดียวเนาะ
เนี่ยหนุ่มเกาหลีเลยนะเนี่ย
อืม
นะ
อ๋อตอนนั้นคือน้องสาว
เออน้องสาวคนเล็กเพิ่น
แล้วคุณป้าคือคนไหนครับคุณป้า
นี่ไงคุณป้านี่นี่นี่เออเออ
ป้ายัง อ๋อเห็นอยู่ตรงนั้นนะ
ยายเล็ก
อ่
เออเออ
แต่เขาเรียกว่าป้าต้อย
า
เห็นไหม น้องสาวเพิ่งไปอยู่สามสี่เดือนเองป้ามันจะอยู่
เราอยู่เป็นสิบกว่าปีอะเนาะ
เพิ่นก็เป็นคนดีมากเลยค่ะอืม
คุณสามพี่น้องก็น่ารักเนาะน่ารัก
น่ารักค่ะดูดูแลพวกเราไม่ไม่ถือไม่ว่าเราเป็น
อืมไม่เออ
คนงานหรือคนใช้คนอะไรนะเออนะพูดป้าป้าพูดตาม
อืมอืม
อืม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 จริงๆไม่
ตามความจริงเลย
ค่ะค่ะ
เคย
เออเป็นคนดีมาก
กันไม่ดุ
อืม
ทุกวันนี้ป้ามาอยู่บ้านก็ยังยังห่วงเพิ่นเพราะว่ามันผูกพันหลายปีมาก
อืมเราอยู่กับเขากี่ปีได้คะ
เออ สิบสามปีป้ามาบ้าน
ตอนตอนนั้นคุณอนุทินอายุเท่าไหร่คะที่ที่
จะประมาณอยู่ประถมนี่แหละประถมปีประถมปีที่สามนี่แหละปีปีสาม
ที่แม่สิบแปด เก้าขวบ คุณอนุทินเก้าขวบประมาณนั้นเนาะ
เก้าขวบสิบขวบยังยังอยู่ยังอยู่โรงเรียนประถมอัสสัมอยู่นะที่เซนหลุย
อื มค่ะ ค่ะก็คือดูแลมาตั้งแต่เก้าขวบเลย
จ้า จ้าจ้าเวลา
อืมดื้อไหมคุณอนุทินดื้อไหม
ไม่จะขี้เล่น
ไม่
อืม
อืมไม่ดื้อ
ขี้เล่นขี้หยอก
จะขี้เล่นขี้หยอกชอบแกล้งน้องชอบอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
ป้าก็คอยเป็นห่วงแต่ก่อนมีคุณยายเพิ่นก็เวลาพ่อแม่ไปทานข้าวอะไรข้างนอกอย่างเงี้ย
อืม
ป้าพวกเพื่อนๆพวก น้องๆอะไรเขาไปนอนหมด
อืม
ป้าต้องอยู่เป็นเพื่อนจนพ่อแม่กลับมา
ค่ะ
เออจนคุณแม่คุณพ่อท่านอนุทินกลับมาป้าถึงจะเข้าไปนอนแต่ไปเป็นความใกล้ชิดมากเลย
อืม
ตอนป้ามายังซึ้งใจมากเลยว่าท่านชวรัตน์ยัง
อืมเฮียชาวลัด
เสียท่านชวรัตน์นั่นไม่ใช่ ทีนี้ ท่านยังบอกว่า ไม่ไม่ต้องกลับได้ไหมเราเหมือนครอบครัวเดียวกันเพราะอยู่จนจนสนิท
อืม อืม
อืมจนแบบว่า ไปไหนมาไหนต้องต้องป้าเป็นคนดูแลอะไรในในในบ้านในอะไรทุกอย่าง
อืมอื
เออเออในบ้านในบ้านเพิ่นนะ
ม อืม ก็คือนอก
เพราะว่าเราซื่อสัตย์กับเพิ่นนะ
นอกจากเราดูแลลูกๆเขาแล้วเนี่ยเหมือนเรากลายเป็นว่าเหมือนเป็นหัวหน้าของคนดูแลทั้งบ้านเลยใช่ไหมคะอื
อืม อืม จ้าอืม จ้าจ้าจ้าอืม
มดีใจนะ
ปลื้มใจ
โอเคอ่ะมาที่ป้าต้อยบ้างอยาก
เอออืม อืม
เลยที่หนูหนูหได้เป็นนายกอะ
อืม
อืม จะร้องไห้เลย <laughs> คือยังไงคือเรารอเห็นวันนี้มา
อืม
อืม
นานเหรอคะแม่
อยากเห็นเพิ่นอยากเห็นเพิ่นอันได้ดีอย่างนี้แล้วลูก
อืม
สุดยอดแล้วค่ะ
อืม บอกรักเขาไหมบอกคิดถึงเขาไหม
รักมากๆนะคิดถึงมากๆนะหนูหนู
อืม
<laughs> ส่ง mini heart โอเค ขอบคุณนะคะ
อืม จ้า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 
เดี๋ยว เดี๋ยว